เช็คเลยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้า หนึ่งพัน บาท กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ รีบเลย สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้อง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเข้าอีกแล้ว หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ อัปเดตล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติวงเงินกู้ให้กับกระทรวงการคลัง โดยมีโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มกำลังซื้อระยะที่สาม สำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สาม ช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีก สามร้อย บาท ต่อคนต่อเดือนค่ะ เป็นระยะเวลาสองเดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเป็นเงิน ห้าร้อย บาท ในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนไม่เกิน สิบสามล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ราย นอกจากนี้ยังมีโครงการอนุมัติงบเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีความต้องการช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เพิ่มเงินเบี้ยกลุ่มช่วยเหลือตนเองไม่ได้จำนวน สองร้อย บาท ถึงเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากจำนวน แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนรวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับกลุ่มช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ ที่มีบัตรประจำตัว คนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น และสามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะ และสำหรับเงินเยียวยาพิเศษช่วยเหลือบัตรสวัสดิการทั่วประเทศได้คนละ สองร้อย บาท ใช้ซื้อสินค้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือร้านค้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ไปใช้สิทธิ์ ยื่นบัตรและสแกน รัฐจะโอนเงินเข้าบัตรให้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ โดยมีช่วงการใช้จ่ายเงินในแต่ละเดือนดังนี้ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองร้อย บาท หนึ่ง ธันวาคม สองร้อย บาท นอกจากนี้นะคะ ครม.เพิ่มเงินให้อีก สามร้อย บาท สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง เช่นผู้สูงอายุช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะคะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ